ใต้เนี่ย
อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ วันนี้ผมมาพาท่านผู้ชมมา
ไล่จาก
เขาเรียกว่า
ตรังเข้ามานะ
หอมหวนเกลี่ยนกลิ่น ทู ที กันนะครับ ก็
จิรศักดิ์ใช่เหรอ
อยู่ที่สนามแข่ง
จากเมืองตรังโอมาด้วย นะ
Thailand Circuit นครชัยศรีนะครับท่านผู้ชม
มาด้วย ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำให้ดูทีละคนด้วยทีละคนด้วยเดี๋ยวให้มาครบๆกันก่อนขอบคุณป๋าเจ๋งด้วยนะป๋าเจ๋ง
มา นี่ ตอนนี้ อันดับหนึ่งยังไม่ออกมานะครับ อันนี้ก็เป็น
กบินบุรี ดูก็บอกเจ๋ง
Nova Dash นะครับออกตัวอันดับสอง
คุณเสียคุณคุณจำได้ไหม
อันดับหนึ่งยังมาไม่ถึงนะท่านผู้ชม
แกบอกอยู่นะฮะในการแข่งขันในรุ่นนี้นะฮะหอมหวลกลิ่นทูทีก็ได้รับการสนับสนุนนะฮะผู้สนับสนุนร่วม
เดี๋ยวผมจะไล่ ไปตั้งแต่ออกสตาร์ทอันดับแรกกันเลยดีกว่านะครับ
นะครับนั่นก็คือโบชิไทยแลนด์นะครับ
เนี่ย เพื่อที่จะได้
ไวสตอรี่เก่งการตลาดครับซิกสปีดแอนด์ฮีโร่
สัมผัสบรรยากาศ วันวานในยุคเก้าสิบ นะครับท่านผู้ชม
สปีดแปดร้อย
นี่ วันนี้อยู่กลาง track เลยทีเดียว
ก็เพียง เลสซิ่งนะครับ
นะเดี๋ยวไปดู
เก๋พันท้ายครับ
คนที่สตาร์ทอันดับหนึ่งกันดีกว่า
พันสวิตช์สายเบรกฮะ
นี
ร้าน แอลซี Project Shop รามอินทรานะครับ
่ มาแล้วครับ สปีด
พันหลวงไขมันวันนะครับ
ยามาฮ่าสปีดนะฮะท่านผู้ชม
น้ำมันเครื่อง Power Guard ครับ อาร์ ซี บี Thailand ครับ
มาแล้วครับ
ต้าหนึ่ง
นี่
สนับสนุนครับและก็ร้าน
โอ้โห
มามาไหลตลาดทุนครับปทุมธานี โอเต็ก
นุร้อยเดียวนะครับ
สองพันครับมีคันแรกนะครับที่อยู่ในจุดสตาร์ทตำแหน่งที่หนึ่งครับหมายเลขหนึ่งร้อยครับ นะสำหรับชูศักดิ์ศรีสุขครับของเตอร์ซิ่งนุร้อยเดียวลงคลึงมงคลนครศรีครับ
นี่นุร้อยเดียวนะครับ
เป็นรถอันดับโอนนะครับค่อนข้างจะเวลาเวลาดีกว่าสปอร์ตนะครับ
ลงกลึงนครศรีนะฮะ
ในอันดับที่สองนะครับ
กับยามาฮ่าสปีด ตัวนี้ก็เป็น
หมายเลขเก้า
ตัวรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี
นะครับสำหรับ ถิ่นทรวินัยการ
มีทั้ง Nova Dash มีทั้ง Yamaha
ต้า
Speed นี่ อันนี้ก็กำลังเร่งกันอยู่นะครับ
และรุ่นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับหมายเลขเก้า
หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ
เก้า สิริชัยยนต์เกิดครับเก๋บันท้ายสมุทรสาครอู่ช่างอาจจุตการ
โอ้โห แต่ละคันนี่ตอนนี้กำลังเจอปัญหานะครับกำลังเร่งเปลี่ยนล้อกันใหญ่เลยนะฮะ
ทุกที เอส พีในพี่เลนพีพีน้อยปากน้ำช่าง แอร์ช่าง คอ คาร์ดมาโพ
มาดูคันนี้ครับเค
หมายเลขสี่
อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ
หมายเลข
มาจากไหนพี่
เป็นอันดับโบนะครับ
อันนี้มาจากไหนฮะ
สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์มาจากสุราษฎร์นะครับ เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ
นะครับ
<laughs> นี่
ในพี่เลนพีพีน้อยปากน้ำช่าง
ไปต่อไปต่อท่านผู้ชม
เจนาวีโบนะครับสามครับหมายเลขสิบสามหมายเลขสิบสามเป็นสปอร์ตร้อยห้าสิบครับทีนี้พี่เชียร์นะ
อันนี้ก็เป็นอีกแดดอีกหนึ่งคันนะครับ มาจากใต้นะครับ นี่นะฮะ เชียร์กันด้วยแล้วกัน อื้อหือ ต่อฮะต่อเลย เดี๋ยวจะออกสตาร์ทแล้ว อันนี้ก็เป็น เอ็น เอส อาร์ นะครับท่านผู้ชม นี่
หมายเลขหกศูนย์ครับ
เชียร์ใครก็เอาใจเชียร์กันหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ไลท์
ธีรศักดิ์ชัยมนตรี
คาวเทคนะฮะ
ดังเป็นพิเศษ
เอ็น เอส อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ อาร์ ดับเบิลยู ว้าว
มากันที่หมายเลขเก้า
อยากจะให้ดูกันทุกคนเลยนะท่านผู้ชม ก็ต้องไปกันแบบไวๆนิดหนึ่งเพราะว่า ฟ้าใสไรเดอร์ครับ <laughs> นี่ยังมีคนรู้จักเราด้วยนะครับ นี่โนวาแดดนะครับท่านผู้ชม โอ้โห
ห้าหกของระดับทองนวลครับ
แม่ เชียร์กันหน่อยนะครับ เชียร์กันหน่อย เชียร์ใครก็ได้ครับ เพราะว่าอันนี้ก็ หอมหวนกลิ่นทูทีนะครับ มาย้อนวันวานกันหน่อย หล่อๆทั้งนั้นเลยครับ รักใครเชียร์ใครนะครับ ก็เชียร์กันหน่อย นี่ เค อาร์ โอ้โห สีสันแสบตาเสียเหลือเกิน รถสวยมาก อ่ะเชียร์กันหน่อยแล้วกันนะครับ มาดูคันนี้โนวาแดด โนวาแดดอีกคันหนึ่งนะท่านผู้ชม ว้าว มาดูว่าใครจะเข้าวินนะฮะ อันนี้ก็ นี่ อันนี้ เอ็น เอส อาร์ นี่ เชียร์กันด้วยนะครับ เชียร์กันด้วย มาเลย มาเลย นี่ <laughs> สวัสดีครับ โชคดีครับพี่ โชคดี โอ้โห แหม อยากจะมาดูเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเชียร์อีกรอบหนึ่ง <laughs> มา มา เอาให้หมด นี่คาจิว่านะครับ คาจิว่าสเตลล่านะครับ อือหือ สุดยอดจริงๆ สวยมาก เชียร์กันด้วยนะครับ นี่เบอร์หกสิบหกนะครับ โนวาแดดนะครับ งานนี้โนวาแดดอีกคันหนึ่ง โอ้โห แล้วใครเชียร์ใครก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เชียร์กันด้วยนะครับ นี่ นี่เบอร์สี่สิบหก ไม่ใช่ลอสซี่นะฮะ แต่เป็น เอ็น เอส อาร์ นะ <laughs> หล่อมากหล่อมาก หล่อๆเลย นี่นี่ไปไปเราไปให้หมดเลย เราไปให้หมดเลย เอ้า ถึงว่าพี่ดีเลกไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> นี่ Six Speed นะครับ เบอร์เก้านะครับ เชียร์กันด้วยแล้วกัน วันนี้เอา เอ็น เอส อาร์ Pro Arm รู้สึกจะมี Pro Arm แค่คันเดียวนะในสนามเนี่ย นอกนั้นก็เป็น เอ็น เอส อาร์ อาร์ ดับเบิลยู สวัสดีครับ นี่มาเกตมาเองเลย <laughs> สวัสดีครับ มาเกตมา มาเกตมา <laughs> โอเค โชคดีนะครับพี่ เชียร์ เชียร์ทุกคันเลยฮะ มาช้า ออกมาช้าเหรอ มาช้าดีกว่าไม่มานะพี่ โอเคฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ สวัสดีครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ในสนามนะครับ โอเค เตรียมตัวออกสตาร์ท เดี๋ยวมาชมตอนสตาร์ทกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม
ครับฮอนด้าผู้นำด้านจักรยานยนต์รถจักรยานยนต์ฮอนด้า ด้าน ผู้นำด้านนวัตกรรม จากอาจารย์ ชูศักดิ์ศรีสุขครับหมายเลขหนึ่ง ร้อยนุร้อยเดียวนะฮะออกเตงเลสซิ่งนุร้อยเดียวลงสิงห์มงคลนครศรีตรังจังหวัดตรัง
เสียงเร้าใจมาก
แรงตาย มันเลย เอาละครับหกรอบสนามครับ เรามาดูนะชิงโค้งแรก ปอร้อยห้าสิบก็เป็นรองหน่อยนะครับ ในเรื่องของความคล่องตัวนะ ส่วนนัทพลนี่มีความคล่องตัวสูงนะครับ อ่า
อ่าตอนนี้ อันเดอร์บอลนะครับหลุดขึ้นมาเป็นฝูงเลยนะครับ เห็นแวบๆเมื่อสักครู่นี้นะครับสิริชัยยวนเกิดนะครับในรุ่นสปอร์ตหนึ่งร้อยห้าสิบน่าจะมาดีนะครับเดี๋ยวเราจะรายงานผลเป็นระยะ
เอาละครับยังคงยาวมาทีเดียวครับ สำหรับธนงศักดิ์จิตรธรและชูศักดิ์ศรีสุขนะครับในขณะที่อดิศักดิ์เพียงดีช่างนัดอู่ศรีเจเจการหลาก็เก้าเจ็ดทั้งคู่ นะ ธนงศักดิ์จิตรธรนะเก้าเจ็ดนะครับยังคงเป็นผู้นำอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับเอาละเอาละ
ต้องได้ลุ้นกันนะครับ ชูศักดิ์ศรีสุขกับนี่
ส่วนหมายเลขสิบสี่นั้นขึ้นมาอยู่อันดับสามนะครับ
รู้สึกว่าครับโอ้โหหมายเลขหนึ่งศูนย์ชูศักดิ์
ธีรศักดิ์เจมตีขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่แล้วนะครับธีรศักดิ์เจมตีมองไกลๆนะครับ
อ่า อ่าอดิศักดิ์เพียงดีที่สามครับหนึ่งสี่นะครับ เป็นอันดับบนหมดเลยฮะ
อันดับพลแถวหน้าหมดเลยครับยังไม่เห็นสปอร์ตขึ้นมาเลย
ฮะ สปอร์ตร้อยห้าสิบนี่สปอร์ตร้อยห้าสิบนี่ทียุทธิเกียรติที่สองเป็นของอมตะทองนวลและที่สามพัทราชัยยนต์เกิดไม่มาเลยฮะ
แสดงว่ารถนั้นมีปัญหาไปแล้วนะครับ
ไม่เห็นเลยฮะ
รถแวบเมื่อกี้ผมเห็นรถแวบข้างสนามแล้วนะครับรถสิบสามทางตรงครับมาดูครับรถใครจะเดินเร็วกว่ากันเก้าสิบเจ็ดครับเดินได้ดีกว่าครับ
อ่า ว่าของธนงศักดิ์สิทธิ์ธรจะเดินกันเร่งได้ดีกว่านะฮะรอบเครื่องเดินดีกว่านะครับ ชูศักดิ์ศรีสุขนี่ต้องแบบว่าต้องเลยฮะตอนนี้ ที่สามครับเชียร์นะในรุ่นร้อยห้าสิบครับ โอ้โห
โอ้เก้าสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยนี่กลับเที่ยวกันหน้าดูเชียว
แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับสำหรับชูศักดิ์ศรีสุขครับ
ก็พยายามอยู่ละเนาะ
อ่าเอาอยู่เอาอยู่ไม่ใช่ไม่เอานะโค้ชอาจารย์พีทคอมเมนต์เด่นคำเลย
เขาเป็นทีมงานเดียวกันหมดนะครับพวกนี้นะครับทางภาคใต้นี่ก็
โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปการติดกันได้ไหมวันนี้อะไรนะ
วันที่สามครับ
ไปทำอะไรฮะ
ไปงานมงคล อ๋อ
ไม่ให้นายง
นายง
อ่ะตำแหน่งที่หนึ่งยังคงยาวอยู่ครับธนงศักดิ์จิตรธรนะฮะ ชูศักดิ์ศรีสุขยังไม่ปล่อยนะฮะยังไม่ปล่อยให้ของการแข่งขันทั้งหมดนะฮะหกรอบสนามครับ ยังคงไปได้ดีครับสำหรับธนงศักดิ์จิตรธร ความเร็วสูงมากนะรถสองจังหวะนี่ความเร็วสูงมาก ผู้ชมจะเห็นค่อนข้างเร็วนะฮะ ใต้นี่นิยมมากนะโดยเฉพาะอันเดอร์โบนแล้วก็สปอร์ตร้อยห้าทีนี้วิเชียนนะครับ เดอร์โบนนะ ของปฏิการสุขทุกนะครับ กิติศักดิ์นุ่นสงนี่ไม่ไหวแล้วนะครับหยุดไปแล้ว อ่าทีนี้วิเชียนนะครับหมายเลขสามร้อยห้าสิบนะครับโดยการที่ห้าเอกลักษณ์โยธาวงศ์ครับ เอกลักษณ์โยธาวงศ์
รอบสุดท้ายแล้วเอาละครับ
โดนไปแล้วนี่สีสุขครับ
เลขเก้าสิบเจ็ดรถมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่ว่ายัง
อ้าวน่าจะมีปัญหาอะไรครับ เข้าเส้นมาเรียบร้อยฮะนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยธนงศักดิ์สิริธรครับ ตามมาด้วยหมายเลขสิบสี่ฮะอดิศักดิ์เพียงดีนะครับ เป็นอันดับที่สามของ Underbone นะครับและอันดับที่สี่หมายเลขหกสิบธีรศักดิ์ชัยมนตรีนะครับ ในลูกผมจะมาเปล่านะครับ พี่เชียนครับสปอร์ตร้อยห้าสิบเป็นที่หนึ่งนะครับที่สองเป็นอมตะทองนวลที่สาม พัทระลัคนามครับอันดับที่สามครับ และอันดับที่สี่นะครับ
เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดู โฉมหน้าผู้ชนะกันดีกว่าในส่วนของรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเนี่ยมันก็จะมีสองอย่างด้วยกันนะสองรุ่นด้วยกันนะครับก็มีรุ่น Underbone หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีกับสปอร์ตหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ในโอ้โห นี่ คันนี้นะเบอร์สิบสี่นวัดแดดนะครับ แดดนิวนะส่วนคันนี้ก็เป็นแดดเหมือนกันนะครับ โอ้โห นี่ตัวนี้นะครับนุ ร้อยเดียวนะครับยามาฮ่าสปีด ตัวนี้เป็นเสื้อน้ำนะครับก็คือ เป็นเครื่องในส่วนของตัว ทัชสปีดนะครับตัวทัชเนี่ยก็ถ้าคนเกิดยุคเก้าสิบก็จะรู้ว่ามันคือรุ่นไหนนะ เนี่ยนะครับ รู้สึกว่าจะยก
เดี๋ยวในรุ่นร้อยห้าสิบนะ
ยกเครื่องทัชมาเลยดีกว่า
ที
โอ้โห่
นั่นนะครับ เดี๋ยวเราจะประกาศกันตอนเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเรียกคิวตอนเย็น
อ่า ได้กลิ่นออกเทนนี่มันได้กลิ่นแล้วมันก็สดชื่นมากๆเลย
กลับมาที่สนามแข่งรถไทยแลนด์เซอร์กิตชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่นะครับต้อนรับท่านผู้ชมกลับมานะครับของช่วงของพิธีมอบรางวัลนะเอสเอ็มเอส
อันนี้ก็เป็นรถที่
พี Thailand Pro Racing สองพันยี่สิบสี่
เข้าวินนะท่านผู้ชม
เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับในรุ่น Underbone หนึ่งร้อยสามสิบซีนะครับ
อ่าให้ดูมุมนี้ดีกว่าอ่าไล่ไล่ตั้งแต่คันแรกนะครับ
โดย ได้รับเกียรติจากคุณศักดาวงศ์สุขครับผู้แทนจากผลิตภัณฑ์ยางพีรารี่ให้เกียรติมอบรางวัลนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าคันไหนเข้าที่หนึ่งนะแต่ว่าก็เป็น รถที่ มา
อันดับที่ห้านะครับเป็นของมาติกันสุคุ้มครับน้องโป๊ปนะจาก
เข้าร่วมการแข่งขันแล้วก็ ติดโพเดียมนะฮะ นี่
วี อาร์ วาย วิโรจน์ยนต์กำแพงแสนแอนด์
แต่ละคันนี่สุดจริงๆ
แอล วีอาร์เล็กบางรักตรังครับ ก็มีสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนร่วมให้ด้วยนะครับ อันดับที่สี่นะครับ ไม่น่าเชื่อฮะโอ้โหดำตรังของเรานะฮะหล่นมาที่สี่ธีรศักดิ์ชัยมนตรีชอธนพัฒน์ลงกึงมงคลนครศรีตรังครับ
ว้าว
โอ้สมัยหนุ่มๆนี่สดน่าดูเลยนะ
ฮ่า
พออายุเยอะขึ้นอะไรก็ได้
ฮ่าฮ่า
<laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ
ดูเคอาร์คันนี้นะ
สำหรับดำตำแหน่งที่สามครับอดิศักดิ์เพียงดีครับเด็กเก๋พันท้ายสมุทรสาครผู้ช่างอาจจตการดุกเดียดีในพี่เลนพิมพ์กีน็อตปากน้ำช่างนิ่มหนองแคช่างบิ๊กของตะกรสิงห์สปีดพาร์ทมาวินโมเดลนะครับ
ก็อยู่ในช่วง การมอบรางวัลนะฮะก็พาท่านผู้ชมมาดู
น้ำมันเครื่องอินเดียเป็นสื่อมอบให้ด้วยนะครับและยังมีผู้สนับสนุนมากมายเดี๋ยวผมจะขอบคุณในช่วง
โอ้โหเอ็นเอสอาร์ ตัวนี้เป็นตา ตากลมนะ แล้วก็มี อาร์ดับเบิลยูนะครับ
ท้ายนะฮะช่วงท้ายอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็ถือว่ามา
ตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับเป็นของธนงศักดิ์ทินสะท้อนครับ
ท่านผู้ชมนะมาสัมผัสบรรยากาศวันวานในยุคเก้าสิบ
วันนี้พลาดไปเล็กน้อยสำหรับวินัยเซอร์วิสบารมีหลวงปู่ทวดสปีดแปดร้อยโยนซ่าครอบครัวสอทักษิณสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับสำหรับ
นะครับ อ๋อ <laughs> ได้ไหมได้ไหม
ธนงศักดิ์ทินสะท้อนนะครับ
ที่สามลุงลุงลุงยังได้ที่สามอยู่ <laughs> ยังได้อยู่ยังได้อยู่
นี่แหละ แล้วเมื่อกี้มีในเฟซบุ๊กแซว
นี่
เขาบอกโอ้ speed speed โชว์วันนี้ speed โชว์
แม่
สำหรับตำแหน่งชนะเลิศนะครับ
มาดูแล้วมีความสุข
ชูศักดิ์ศรีสุขครับ
นี่ฮะมาดูว่ามาดู
ของแต่งเรซิ่งนุร้อยเดียวลงกลึงมงคลนครศรีตรังนะ
นี่นะครับ ตัวแข่งนะครับนักแข่งนะได้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะ
ยามาฮ่าสปีดโชว์ฮะวันนี้เขาบอกมีแซวฮะมีแซว นะฮะ
รักใครเชียร์ใครก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันก็มีการแข่งขันทุกเดือนท่านผู้ชม
บอกว่าตำแหน่งชนะเลิศนะสำหรับชูศักดิ์ศรีสุขทำได้ครับ ก็มีรางวัลทั้งหมดทั้งมวลนะครับตรงนี้เลยนะครับขอบคุณอีกครั้งครับ
ที่สนามแข่ง ไทยแลนด์นครชัยศรีนะครับ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะมาเพื่อรุ่นนี้โดยเฉพาะเลย
บุตรไทยแลนด์ครับไฟสตอรี่เกกาลาซิ่งสปีดแอนด์ฮีโร่สปีดแปดร้อย
นะครับ
ที เอทีเรซิ่ง
หอมหวนกลิ่นทูทีเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
เอ็มไล
ก็เป็นการจัดการแข่งขันของเอฟเอ็ม
มีคอนบูไทยเล ร้านแอลจูนโปรเจกต์ออกความเป็นอามีทางหลวง
เอสซีทีนะครับ Road Racing Thailand นะครับ
เซเว่นวัน น้ำมันเครื่อง power
ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านก็เลย
อาร์ ที ดีไทยแลนด์ ซันต้าหนึ่งสี่หนึ่งสนับสนุนทูทีนะครับ
พาทุกท่านมารับชมกันนะครับ โอ้โหกลิ่น
ร้านฮอตไทม์อะไรตลาดทุนครับปทุมธานีโกเต็งเจบีตรังครับ
ออกเทนกลิ่นน้ำมันกลิ่นทูทีมัน ช่างหอมยั่วยวนใจซะเหลือเกินท่านผู้ชมใครที่
แล้วก็มอบที่หนึ่งนะ
อาจจะไม่ได้มาเอาวันพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับมีวันพรุ่งนี้อีก
เอาละครับสำหรับผู้ชนะเลิศครับทุกคนเลยนะครับยินดีด้วยครับปรบมือ
โอ้โหหล่อมาก เยี่ยมเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ
คุณธงชัยวงศ์สวรรค์ครับท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยครับถ่ายภาพร่วมเป็นเกียรติให้กับนักแข่งตรงนี้